ทักทายพี่ๆน้องๆโดยแม่ยายนกซึ่งเป็นผู้นำทีมงานของเสียงอีสานนะคะอวยหน้าอวยตามาพี่เด้อพี่น้องเด้อคนสวยยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ผู้ใดมั่นใจว่าสิมาเป็นผู้ซอยได้บ้านนี่ต้องหาผู้ซอยสั่งสีสันสกอนด้านหน้าเวที
เจ้า จะเอารุ่นไหน
ป้าด
ขอรายงานตัว
ว่าคือมั่นใจคักแท้
1,000%เต็ม
เอาทั้งนี้กับแม่นตี
ก็เอา
เร็วๆหน่อยลูกแพ้ มาเท่กว่านี้นะเด้อ สุดยอดอยู่แล้ว
โอ้โห โอ้โห มาแต่ละคนแต่ละคนนี่เหลือกินจริงๆ
โดยเฉพาะลูกพี่ผมเนี่ย
โอ้โหนี่เขาเรียกว่าเด็กแนว
ไม่ใช่เด็กแนว
เด็กอะไร
เด็กเดนเว้ย
โอ้โห
เด่นยังล่ะ
เดนตาย
ป้าดหมู่เจ้าคือมั่นใจคักแท้
มั่นใจดูลูกพี่คนนั้นสิ
คนไหน
เนี่ย
โอ้โห
ดูชุดสิครับ ดูไปดูมาเหมือนแมงบ้งแปมเว้ย
ว้าว
มันไม่ใช่แมงบ้องแปม
อะไรเหรอ
อะไร
ถอดแว่นดูสิ
ถอดแว่น
โอ้โห เหมือนงูเหลือมอมลิง
แต่ยังคงสัญลักษณ์เดิมของเขาไว้ ตาเขียวๆนั่นคือยายแหลม
ยายแหลม
ฮะ เอกลักษณ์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 โอ้ยจะเป็นหยอกกักหยอกแน่เนาะ
เอกลักษณ์ ประหยัด
ประหยัดประหยัดเวลาประหยัดคำบอกความคำบอกเพิ่นนี่มีค่ามีค่า
น้ำมันแพงเราต้องประหยัดไว้ทุกอย่าง
เออประหยัด
มาวันนี้ก็มีความจุดประสงค์มาแล้ว
มาอย่างล่ะ
มาขอแบ่งมูลมรดกจากแม่นกน้อย
แม่นอีหลี เอาข่อยบ่ทันตายแหม่
ตายบ่ตายไก่แบ่งไว้ตายแล้วมันเอายาก
อ๋อติเอาปานนั่นบ่
เอาซะลี่คอยบ่เอาหยังดอก
เจ้าจะเอายัง
เจ้าอยากได้หยัง
เอาสายลัดไว้
พูดตาถึงเนาะเอาสายรัดอย่างเดียวอย่างอื่นบ่เอาว่าซั่น
บ่
เอา
บ่ข่อยบ่เอาแล้วสายลัด
เจ้าเอาอย่าง
ข่อยจะเอารถสี่ประตู
ปานนั่นน่ะ เอาจังซี่
ต้องแบ่งให้ข่อยเด้อ
บ่ยากดอกผู้ใดสิได้เป็นทายาทอสูรโตจริงเสียงจริงเปิดอัลบั้มของตลกเฮาซะก่อน
ครับ
ทายาทอสูร
เอาม้วนม้วนผู้ข่า จะ
แม่ยายนกมีมรดกมากมายแต่ยังบ่มีไผเป็นทายาทสืบสกุลเขาขอประกาศเป็นทายาทอสูรเขาขอประกาศเป็นทายาทอสูรจะแบ่งสรรปันมูลให้กับอสูรทุกคน
คนเก่าคนแก่
พ่อใหญ่ยงอยู่มาแต่ตั้งวงต้องได้หลายก็หมู่
ไปกะหลายปีเขาไล่หนีกะยุต้องได้หลายกว่าหมู่มันจังสีแม่นแน่
โดนกระโดนซื่อๆบ่มีคุณภาพต้องจืนนี่ขอรับการแสดงอย่างแจ๋ว
ขาดโคศกเบิ่งดูสุจอดปอดต้องแก้วมรดกทุกแนวต้องให้ชาลีจัดการ
เศร้าในเสียงอีสานเจ้าว่าดังย้อนไผขั้นบ่เมียนปล่อยไฟเก่งไปแล้วตั้งนานทรัพย์สินมรดกนกน้อยมหาศาลต้องให้ฝ่ายจัดการซุ่มเจ้ามันทุเร
อย่าคุยหลายไปเอ้ยให้ไปถามพอหลอดขนาดซื้อคำมอดยังต้องพรคุณเดชเป็นชื่อค่ายไก่ตีนี่ละคนพิเศษคำมอดพรคุณเดชต้องได้หลายกว่าหมู่
แม่ใหญ่นกมีมรดกมากมายแต่ยังบ่มีภัยเป็นทายาทสืบสกุลเขาขอประกาศเป็นทายาทอสูรเขาขอประกาศเป็นทายาทอสูรจะแบ่งสรรปันมูลให้กับอสูรทุกคน
มีก่อนน้อยเสียงสวรรค์ก็สำคัญบ่คอยถ้าขาดมีก่อนน้อยผู้ใดสิมาดูลงทุนสืบออกมาถ้าได้หน่อยกว่าหมู่คืนนี้แหละน่าดูเสียงอีสานต้องคุณ
โอ้ บักหน่อย
ขี้เดียดซุ่มขี้ฟอยบักหอยลอยตามคลาดทำมาเป็นประกาศจะแบ่งสรรปันมูลคอยล้านบังเกิดเก่ายังบ่เบาเลยคุณนี่แหละทายาทอสูรหลานสุดที่รักของยายนก
แม่นสูเบาหยังกันใสใสล่องเบาไม่ขนาดกูบ่ท่านตายกันยังแย่งมรดก แม่นตายเขาโล่งกูกะสิคงควมงบทั้งทรัพย์สินมรดกสิยกให้วัดเอาบุญเว้ย
บ่ได้จักคน
แม่ใหญ่นกมีมรดกมากมายแต่ยังบ่มีภัยเป็นทายาทสืบสกุลเขาขอประกาศเป็นทายาทอสูรเขาขอประกาศเป็นทายาทอสูรจะแบ่งสรรปันมูลให้กับอสูรทุกคน
ขอบคุณครับ
พี่น้องฟังผ่านไปผลงานเพลงของทีมตลกห้องเอาไว้ชุดไม่ล่าสุดซื้อเพลงนี้ว่าท่ายาดอาสูร
ห้องไว้ผู้ละเพลงสองเพลงร่วมกันเป็นหนึ่งชุดหนึ่งอัลบั้มมาฝากพี่ฝากน้องขอบคุณพี่น้องหลายๆ
มีแต่เพลงมวนๆอันนี้ว่าได้ย่องเจ้าของได้พยาซาลี
งานอีหลี
คันพี่น้องอยากพิสูจน์ก็อย่าลืมเทปซีดีวีซีดีจากบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์ต้นฉบับตัวจริงเสียงจริงเด้อ
ต้องของแท้ของจริง
กำลังใจกำลังทรัพย์ให้กับศิลปินให้กับผู้ลงทุนให้กับผู้สร้างสรรค์นะคะเอาช่วงนี้ไผสิได้เป็นท่ายาโตจริงเสียงจริงไล่งานโตสักก่อนคะแนนไผสิหลาย
เริ่มจากไผล่ะ
จากผู้ไข่โกโม
ไผล่ะ
ไผล่ะ
ก็คอยนี่แหละเนาะ กับผมวิเศษเวนิกาสวัสดีครับ
กับผมท่ายาทผู้มั่นคง พอยยกอุไรพรครับ
โอ้ย
เห็นไหม
โอ้
พูด
มาตรฐานเลยพี่
โอ้
มาตรฐานเว้ยโอ้คำคมขนาดเลยเนาะพี่เนาะ
แน่นอนนะ
ผู้ขาสิเอายังเนาะมาเนาะ เอาผู้ขาท่ายาทผู้ผุดพอง
เอา
<laughs> แหลมท้องฟ้าสะเอิญ
แหลมท้องฟ้าสะอื้น ท่ายาทคนต่อมาครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องแป้งเป็นท่ายาตัวจริงเสียงจริงจังใดกะซอยให้คะแนนน้องแป้งในเด้อค่ะ เลือกโตนแน่
น้องแป้งนะครับแล้วก็ทายาทคนต่อมาครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องแพนด้าทายาทอสูรค่ะ
ทายาทอสูร ตัวจริงไหมคะ
จริงค่ะ
ตัวจริงค่ะคุณพ่อชื่ออะไรคะ
พ่อแพรค่ะ
พ่อแพร
ได้พอรอเนาะ อย่าว่ารอเถอะ เบิ่งหัวแน่
เป็นไง
เบิ่งหัวแน่คอยว่ามันบักอือหน่อย
อ้าว แม่นหยังนอบาดเนี่ย แพ้ทองแทนเมียบ่
บ่
เจ้าเป็นหยัง
สิหาคนรอ
โอ้ยอย่ามาจังสันเพื่อน <laughs> เสี่ยว
เป็นเสี่ยวกันตี
โอ้ย
เอารายงานโตซะก่อนได้เป็นเสี่ยวลูกแพ้
ทายาทคนต่อมาครับ
โอ้ยแม่งเขาหูบ่คือหัวสันจุด
แม่งหัวควายแม่งหัวควายตอมหัวมัน
นาย ทำไมต้องM150นาน
โอ้ยเขามีแต่สวัสดีนานนาน
เอานี่งานนี้งานอะไร
คอนเสิร์ต M150
จะรับค่าตัวไหม
ไม่รับแม่
งั้นพูดใหม่
บ่ ยังสาวใส่ให้กากินที่บัด
สาวใส่จะไหนกาสีไว้แข็งปะเนี่ย
เก็บรวดเก็บรวด
เก็บรวด
เก็บรวดสลิง
มันบังระวัง
มันบังพี่น้องเพิ่น ผู้นี้หน้าตาคือโกโมเก็บ ก็คือนักร้องหรอกไปเก็บ
คือหยังวะ
คือผู้เก็บอันยังไงล่ะ
เป็นตะเก็บเป็นตะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแนวนี้
แนะนำตัวเองครับผม
เอาพอแล้วสิ
พอแล้ว
M150 นะ
สวัสดีค่ะอีสานกับนอสอจืน .com ค่ะ
กับผมพ่อใหญ่ชาลีฮอลิเดย์สวัสดีครับ
ชาลีฮอลิเดย์หัวอีต้อย
พูดดีเนาะพูดดีเนาะผัวแย้ว
จะเป็นอยากตั้งแต่น้ำเมียเนาะ
เอาคนมีลูกมีเมียเว้ยคนมีเมียเว้ยคนขี้ลาย
อย่าขายหนากันมันสิออกอากาศได้นี่อย่าขายหนากัน
จาก พี่น้องที่เคารพรักนะครับ สำหรับผมแล้วนะครับไอเด็กหนุ่มจากหนองคายสไตล์จอยๆปล่อยไฟมาลัยพรครับท่าน
กระผมก็นักร้องผู้ด่าคอร์ดคำมอดพรขุนเดชครับ
กับผมก็เพชรฆาตผู้หน้าอ่อนนิกรน้อยเสียงสวรรค์ครับ สำหรับปีนี้มีอัลบั้มเดี่ยวเป็นของตัวเองมีชื่อชุดชื่ออัลบั้มว่า
เว่าอีสานบ้านเฮาก็ได้ดอกเว้ย
มีชื่อชุดชื่ออัลบั้มว่า อดีตรักสังฆทาน สนับสนุนนิกรเลยนะครับ
น่าสงสาร
นิมนต์หลวงปู่
โอ้ยจะไหนจะมาหลวงปู่ พาคุณเจ้าบ้านให้ดอกไส้เข็มขัด โอ้ยบอกไปทั่วไหลสิบาป
อาเจริญพรญาติโยม
ไปน้ำกันหมด
ครับผมจับปกโคกสากรครับผม
ครับลูกแพรวไรพรครับลูกแพรวไรพรลูกแพรวไรพรสวัสดีครับ
โอ้ยจะเป็นจากไรหลายกว่ามูลเนาะลูกแพรอุไรพรลูกแพรอุไรพรเฮาว่าจะอยู่ดนเถอะเว้ย เบิ่งเฮียใหญ่จืนแน่ ไปซ้ำเฮียแต่งตัวงามๆรอๆกว่านี้เนี่ยเปียง
สมซื้อสมซื้อกันยังว่า
จะเป็นจืนสมซื้อ
เบิ่งสูตรแน่ที่ล่ะ
เป็นจังได
ใส่สูตรนี่เขาคืออยากกินตับกับแก่แม่
แม่ยี่ดอกไปเบิ่งเจ้าคักๆเขาว่ามันงูเขียว
ต้องพ่นแม่จื้น
ฮะ
ต้องพ่นตับกับแก่
พ่นบ่
มีผักพร้อม
ไอ้ละผักหยังล่ะ
ผักแวน
เอา
อยู่น้ำกันฮะนะ
โอ้ เอาช่วงหน้าเจอกันใหม่
ไปเก็บเนื้อเก็บตัวไว้สักวัน
ทั้งหมดตรง เก็บอาวุธ
โอ้ คันสิเว้าแนวนี้ก็บ่บอกกันแต่ที่แรก
น้อยๆนั่นก็มีอาวุธนะเพิ่นเนาะ มีพอได้ใส่อยู่ว่าซั่นใครอยู่แต่ละเนาะมาน้องแป้งเฮาบัดนี้มาอุ่นเครื่องเฮาจากอัลบั้มแม่ลูกอนละแวงสะก่อนฝากพี่ฝากน้องน้องแป้งณัฐธิดาพรแล้วก็แม่ยายนกเด้อพี่น้องเด้อ มีลูกสาวหลาบ่ไปนะนำหมู่จังแม่นเพิ่นดูละจังแม่นเพิ่นมัน เลิกโรงเรียนมาก็ขยันขยันซอยแม่เฮ็ดงานบ้านแล้วปิดห้องอ่านหนังสือ ใส่ลกผมงอกะลกคอดผมดำอีลาก่อนคำลูกอยากได้หยังเหือ
อันหนูอยากได้มือถือ อันหนูอยากได้มือถืออันซื้อมือถือให้แน่ ซื้อให้หนูนะแม่
บ่มีปัญหาดอกลูกลาก่อนคำคนผู้จบผู้งามคนขยันของแม่ เดี๋ยวขอเงินพอทิดหลอดซื้อให้
หนูบ่เอาเงินไกลหนูอยากได้เงินแม่น่ะ
ซื้อมาไว้โทรหาไผอีหลา
เอามาไว้โทรหาครูที่ปรึกษาค่ะแม่
เติมเงินบ่ให้เกิน50 บาท
โอ๊ย50 บาทกะหลายแล้วค่ะคุณแม่
ผู้บ่าวกับสัญญาว่าบ่โทษเด้
อุ๊ย โนโนโนอย่าลูกอยากอายเขาแน่ เรื่องผู้บ่าวหนูบ่มีดอกแม่ ไผมาจีบหนูกะบ่เคยแคร์หนูฮักแต่คุณแม่
ชื่นใจแท้ลูกสาว พอได้มือถือคือมาเป็นไล่ตังสายบอกเคยว่างโทรหอดย่ำกินเขา พอลูกบ่อยู่ลอยเปิดดูห้องเขามีแต่ศาลาคนเศร้ากับรูปผู้บ่าวดารา ผมงอกเต็มหัวมันก็บ่มาหลกเหือนซานบ้านฮกมันก็บ่หัวซา กลับจากโรงเรียนก็มีแต่2 ทุ่มกว่า นอนโทรศัพท์หอดตี 4 ตี 5อีก่อนคำลูกหลามันเปลี่ยนไปเปลี่ยนไป มึงมานี่อีปองแปงอีแป้งป่องมึงมุนปานป่าป่องละมือนี่อีหลา แม่นหยังนี่
กะศาลาคนเศร้า
แม่นหยังนี่
ลูกผู้บ่าวอันนี้กะรูปดารา
แม่นหยังนี่
บ่จักตีกาเติมเงิน
มันคือกล่องจันเทิน
คนมีธุระเนาะแม่ค่ะ
อยู่ใส่ล่ะสมุดกับหนังสือเรียนน่ะ
ลืมไปอยู่โรงเรียนหนูบ่ได้เอามาน่ะ
แต่ก่อนคือส่งขยันแท้ละเหอ ตั้งแต่ก่อน ส่งขยันแท้ละเหรอ
กะหนูอยากได้มือถือก็เลยมาย่าไปจังสันละคุณแม่ค่ะ
อีแป้ง มาเจ้าเล่ห์ไทอีนี่แม่ อีปองแป้งอีมันยาอีดาราตุ๊กตาทองอีสาราคนเสาจะมึงเจ้าเล่ห์จนกูหลงสื่อมือถือให้มึงเนาะกูสิบอกพ่อใหญ่หล่อจัดการมึงมือดีละ
โอ้ยบอกกับว่าย่านซาพอหัวหลานยากจะนั่นตีไก่บ่มีเวลามาสนใจลูกเต้าดอก
เว้าละคืนนาคืนตา
หรือว่าแม่นสิว
อีลูกปากประแดก
จับยัดเล่าไห้ขึ้นสติแม่
อีลูกบ่มักดี
แล้วไพ่ละยืนด้านอยู่เนี่ย
อีลูกพ่อแม่บ่สั่งสอน
แล้วไพ่ละยืนด้านอยู่เนี่ย
อีลูกมักสัว
ข้านถามจวนเนาะ
โอ้ยอีหยังกีตางู
ลอกข้าเบิ่งแล้วบ่แม่แสบดีบ่ล่ะ
อีแป้งกูเมื่อยนะมึงละล่ะ
แม่กับเศร้าสาแม่เพลงมันจบแล้วล่ะ
เออคันมึงสิเก่งปะนี่กูยอมแพ้ อนาคตเป็นสิ่งที่บ่แน่นอนเนาะพี่น้องเนาะ <clears throat> น้องแป้งณัฐธิดาพรผลงานเพลง แม่ลูกอนละเวงของเมยนกแล้วก็มีอยู่ในร่วมดาวสาวเสียงอีสานอีกอยู่น้ำเอื้อยอยู่น้ำพีเพิ่นเพลงเอียงใดอีหล่ะ
จ้า อดเอาเท้าแล้วกับคนดีของแม่จ้า
อดเอาเถาแล้วกับคนดีของแม่
จ้า
ไผสิได้เป็นท่ายาโตจริงเสียงจริงแล้วแต่พี่น้องสิให้คะแนนได้บานนี่ ผู้ใดมีความสามารถหลายกับผู้นั้นละเนาะพี่น้องเนาะกล้าแสดงออก
มาแล้วครับทายาทตัวจริงครับ
มาอย่างคะ
มาลองเพลงครับ
โอ้มั่นใจปานนั่น
มัดเท่านั้น
อุ้ยทายาทตัวจริง
ครับ
สิมาลองเพลงอย่าง
เพชรฆาตฆ่าไฟ
โอ้น้อยๆนี่สิมาหาขาไฟ
อย่าว่าน้อยๆเด้อน้อยๆก็อยากได้เมียอยู่เด้อ
เอาอยากได้เมียละตี
อาจจะได้ซะเนาะบ่อยากได้สิสิมาเฮ็ดหยัง
เอออยากได้ยังแน่ละบ้านนี่
บ่อยากได้หยังหลายดอกจากแม่น่ะนะขอแต่บ้านกับที่ดินพร้อมกับเมียงามๆผู้หนึงก็เอาดอก
ตบจักบาทได้มันกระสุดอยู่หันตัวบ้านที่ดินเมียงามๆเนาะ สิมาขาไฟ
ครับ
พี่กายเฮ็ดหยังก่อนคือเจ้า
ปีกายนี่น้ำตาเสียงน้อยครับหมอดูหมอเดา ดูสีเสือผ้าผู้หญิงใส่เสื้อสีนี่เป็นยังสั้นยังสั้นยังซี่
เออ ใส่เสื้อสีนั่นเป็นจังซั่นจังซี่
แมน
อันดูให้ใหญ่ๆนั่นเนี่ยเปียงเสียแดงๆนั่นเพิ่นซี่จนเสียแดงซะก่อนเออเอาผู้เสียแดงก่อน
นี่บ่ ใส่เสื้อสีแดงๆนี่
ว่าจังใดเป็นจังใด
ชอบแย่งแฟนชาวบ้าน
อันทั้งดูทั้งเดาได้นี่อย่าสะเครียดเด้อใหญ่ๆนี่แหละเพิ่นว่าหมอดูหมอเดา
บ่เครียดดอก อันนี้นะชอบแย่งแฟนชาวบ้านแต่ว่าอย่างหนึ่งเราก็ดีอย่างหนึ่งเด้
ดีจังได
อุ้ยคันท่วงเราเอาเงินมาให้โลดเด้
ฝันเอาฝันเอา
ฟันละเนาะ
เออ
สันเด้
บัดนี้อัน เพชรฆาตขาไฟเป็นบ่บัดนี้
ครับ
ต่อไปปีหน้าเฮาเฮ็ดหยังฮึ
พี่นาสิขาสวง
โอ้
งั้นผู้ใดมีสวงมาให้ขาโลดพี่นาเตรียมตัวไว้แต่พี่นี่สิขาไฟซะก่อน
ขาไฟซะก่อน
ครับ
เอาขาไฟซะก่อนเพียงจังคืดแนวอื่น
ครับผม
มันมวนเด้
เพชรฆาตฆ่าไฟอยู่ในอัลบั้มชุดทายาทอสูรครับผม
อันขอคะแนนจากพี่จากน้องให้นี่ก่อนหน่อยเสียงสวรรค์เด้
ครับ
อ
ไฟใครคิดว่าไม่สำคัญ ไฟนั้นหรือคือขี้แมงวัน ไฟหญิงชายมีได้เหมือนกัน แต่สำคัญมันอยู่หมองใด บัตรละนี้ ภาคแรกพันละนาเรื่องผู้หญิงกับสีเสือคิวแน่บ่ทันผู้ชมบัดนี้มาฟังผมถ้วยนิสัยตามไฟฟ้าคุณแม่ยาดอกแม่ยิง นี่ก่อนหน่อยสิแลสิ่งถ้วยนิสัยตามไฟฟ้าเทิงไฟในลมผ่าเทิงไฟนอกลมผ่าผู้หญิงเอ้ยอย่าเฝ้าปล่อยนี่ก่อนน้อยว่าจังไร หญิงมีไฟใต้ตาโบราณว่าไฟเสน่ห์เป็นไฟหญิงเจ้าเล่ห์เพทุใบหลายล้นเธอมักล้นใจพอตาย หญิงมีไฟเหนือคิ้วบ่ว่าซ้ายหรือทั้งขวาเป็นไฟหญิงกินผัวชอบยักคิ้วให้ทุกท่านผัวชาวบ้านกะบ่แก้ หญิงมีไฟงามแต่บริเวณริมฝีปากหากเป็นหญิงพูดมากจักแน่จริงบ่จริงเว้าให้ลิงหลับยังได้ หญิงมีไฟนอกลมผ่าบริเวณเนินหน้าอกไปใส่คนย่อยกมีสายตาจับจ้องเบิ่งนางนองแต่มองไป นา หญิงมีไฟใต้ลมผ่าเขาเอิ้นไฟในที่ลับลับพอได้แงตกอับให้เจ้ามาหาคอย นี่ก่อนน้อยสิซอยดู หากผู้ใครบ่ต้องถือว่าเป็นการกุศลหมอสิหดน้ำมนต์กาไฟกาลกินีให้ต่อไปนี้ดวงสิดี ไฟอยู่ขากะขาได้ให้นางตั้งนอกขันแปดไฟอยู่หลังกะขาได้ขาไฟแล้วสิอยู่เย็น แต่มีขอยกเป็นมือพิธีนอกขาไฟห้ามเจ้าพาผู้ใด มานำโดยเด็ดขาดมันสิขาดดอกความคลัง ปิดหน้าต่างปิดห้องสองต่อสองกับคอยเฮ็ดพิธีนอกขาไฟตั้งแต่เช้าหอดไปตั้งแต่บ่ายหอดเช้า บ่กินข้าว กะ ดูไว้ คุมน้ำไฟ อยู่อย่างมือ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เพชรฆาตขาไฟอยู่ในอัลบั้มชุดทายาทอสูรเป็นเพลงใหม่ของนิกรน้อยอย่าลืมเพลงเก่าเด้อพี่น้องน้ำตาเชียงหน่อยหมอหนูหมอเดาช่วงหน้าพ่อกันไหมสวัสดีค่ะ